ฮานอยกัน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอ 8,000 คนพอนะ เพราะว่าขอ 8,000 คนก็พอ เพราะว่า จะเรียกว่าอะไรดี ไลฟ์ตอนกลางวัน วันนี้มีลาวพัฒนานะคะ ใครรอลาวพัฒนา เดี๋ยวมาไลฟ์ให้นะคะ เดี๋ยวขอแจกของก่อนประแดบแป๊บแป๊บนะคะ แจกของแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ลาวพัฒนาให้นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยนะคะ ใจไม่ได้ สวัสดี 7,700 คนดูค่ะลูกค้า ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน สวัสดี 7,800 คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุด สวัสดี 7,900 คนดูลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ วันนี้มีลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วเข้าเจาะ 87 นะคะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วเข้าเจาะ 87 ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านมีโชคไว้ด้วยนะคะ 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 ใครจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนมาใครจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนมาค่ะ ลูกค้าขาใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมา ใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมา ชวนเรา สวัสดี 8,100 คนดูใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมาค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะให้ฮานอยวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้แนวทางฮานอยวันนี้นะคะ จะให้แนวทางฮานอยวันนี้ อันนี้เสร็จยัง ใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมาค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน จะแจก 1,000 บาท แจกไปเรื่อยไปเปื่อยเลยหนูอะ ลูกค้า ใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมานะคะ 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 ใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมานะคะหนึ่งจะแจกเงินให้ 1,000 บาท 8,000 คนดู ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปแนวทางฮานอยโฮจิมินห์และฮานอยนะคะ จะให้แคปแนวทางฮานอยโฮจิมินห์และฮานอยนะคะ อีก300คนค่ะลูกค้าขออีก300คนเราจะให้แคปฮานอยโฮจิมินห์ฮานอยแล้วเราก็จะแจก 1,000 บาท ไปเป็นค่าข้าว ไปเป็นค่าข้าวต้องมีหลักฐานการจิ้มนะต้องมีหลักฐานการจิ้มลิงก์นะคะ ต้องมีหลักฐานการจิ้มลิงก์นะคะไม่ใช่ฉันพิมพ์ว่าจิ้มแล้วแต่ว่าไม่ได้จิ้มอย่างนี้เราจะไม่ให้นะคะ มา แคปแนวทางฮานอยโฮจิมินห์ก่อนเลยค่ะลูกค้าแคปแนวทางฮานอยโฮจิมินห์ก่อนเลยนะคะโฮจิมินห์ของเรานะคะปังมากๆนะคะโฮจิมินห์นะคะปังมากนะคะวางมาประมาณสักเกือบครึ่งเดือนแล้วได้นะคะวางมาเกือบครึ่งเดือนแล้วลูกค้าขาบอกเลยว่าปังปุริเย่มาก เข้าตลอดนะคะโฮจิมินห์เราเข้าตลอดใครแคปอุ้ย สวัสดีนะคะ 8,800 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะลูกค้า ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะลูกค้าขา ใครแคปแล้วกด3มาค่ะอันนี้ฮานอยโฮจิมินห์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้แคปฮานอยต่อนะคะ
นำเลย
จะจิ้มเราจะแจกเงิน 1,000 บาท เราจะแจกเงิน 1,000 บาทนะคะ เราจะแจกเงิน 1,000 บาทค่ะต่อไปใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วขึ้นมาค่ะหนึ่งจะแจกเงิน 1,000 บาท ใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมาค่ะจะแจกเงิน 1,000 บาทให้ ใครจิ้มแล้วพิมพ์จิ้มแล้วมาค่ะจะแจกเงิน 1,000 บาทให้นับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1จะปักหมุดแจกแล้วนะคะหนึ่งท่านบ่รู้ละไปถือผู้ใด อ้าว ใครได้คุณอะไรน่ะ ชนะพรนะคะคุณชนะพรค่ะขอหลักฐานค่ะ คุณชนะพรค่ะขอหลักฐานค่ะ คุณชนะพรขอหลักฐานค่ะ คุณชนะพรค่ะขอหลักฐานการจิ้มลิงก์ค่ะว่าจิ้มจริงไหมถ้าจิ้มไม่จริง เราจะตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะคะ ถ้าเพิ่งจิ้มเราจะตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะคะคุณชนะพร นับหนึ่งนะคะ อ่ะโอเค คุณชนะพรได้รับเงิน 1,000 บาทนะคะคุณชนะพรได้รับเงิน 1,000 บาท ได้ไปเลย 1,000 บาทง่ายๆแจกเป็นค่าข้าว แจกเป็นค่าข้าวไปก่อน หนึ่ง ท่าน ลูกค้า ฮานอยโฮจิมินห์ให้แคปหน้าจอแล้วนะคะต่อไปจะเป็นฮานอยปกตินะคะฮานอยปกติฮานอย VIP ฮานอยพิเศษนะคะ แคปหน้าจอฮานอยนะคะลูกค้าค่ะแคปหน้าจอฮานอยนะคะ นับ1 2 3 4 5 6 7เอาโทรศัพท์ไม่โฟกัส ลูกค้าค่ะไปเอาในไลน์แอดนะคะ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่ลูกค้าสัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีเลยนะคะหนึ่งกำลังมาแจกของที่ อบต.นี่เหรอ ใช่ปะ
ใช่
น่าจะไปหมดแล้วหรือเปล่าเราต้องถามก่อน ทุกคนค่ะเดี๋ยวหนึ่งกลับมาใหม่นะ หนึ่งเอาของมาแจกที่บ้านซาจเค หนึ่งเอาของมาแจกนะคะคุณอะไรอ่ะคุณชนะพร
อ๋อเขาไปหมู่บ้านแล้วใช่ไหมครับ
แคปหน้าจอไว้เลย
ครับผม ไปหมู่บ้านเลย ไปบ้านบุ
คุณชนะพรแจ้งเลขบัญชีไว้นะคะเดี๋ยวหนึ่งแจกของเสร็จหนึ่งมาโอนให้นะคะ
วัดบ้านใหม่ ครับครับผม
หนึ่งมาแจกของ แจกแบบหนึ่งซื้อของวันนี้ประมาณ 400,000 นะคะประมาณ
วัดบ้านใหม่
300,000 กว่าบาทเกือบ 400,000 แจกข้าวสารนะคะทั้งหมดก็5 ตันนะคะก็คือ 5,000 กิโลนะคะ แจกข้าวสาร 5,000 กิโลแล้วก็แจก อะไรอ่ะ บ้านบุ ไปบ้านบุ แจกข้าวสาร 5,000 กิโลแล้วก็ซื้อของมาวันนี้อีกประมาณเกือบ 400,000 นะคะ เราจะเอาไปแจกที่นั่น ก็มีรถกระบะแล้วก็มี10 ล้ออยู่ที่บ้านอีกคันหนึ่งนะคะ กำลังขนของกลับไปวันนี้เนื่องจากว่าจริงๆแล้วหนึ่งก็แจกที่หน้าองค์ปู่อะค่ะเป็น แต่ด้วยสถานการณ์โควิดมามากๆก็จะเป็นการแบบว่าเหมือนกับแออัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งก็เลย เรียกว่าอะไรเดียว แจกแบบ ไอ้นี่แทน